สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวิธีการติดตั้ง BlueStacks ด้วย offline Installer นะครับ ก็คือ การติดตั้งโดยวิธีที่เราจะดาวน์โหลดตัวโปรแกรมทั้งหมด โปรแกรมที่ใช้ในการติดตั้งทั้งหมดของ BlueStacks นะครับไว้ในเครื่องก่อน ซึ่ง ขนาดของโปรแกรมเนี่ยประมาณ 200 กว่าเมกนะครับ เดี๋ยวผมจะ แชร์ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ MumdeeBlog นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ว่า ความแตกต่างมันจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ระหว่างการติดตั้งแบบออนไลน์ที่เป็นการติดตั้งแบบปกติกับ การติดตั้งแบบออฟไลน์นะที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ อย่างที่ได้กล่าวไป เมื่อสักครู่นี้นะครับว่า ขนาดของตัวติดตั้งแบบออฟไลน์เนี่ยมัน 235 เมกนะฮะ เมื่อเทียบกับขนาดของตัวติดตั้งแบบออนไลน์เนี่ยครับหรือการติดตั้งแบบปกติที่เราดาวน์โหลดตัวติดตั้งมาจากแอป มาจากเว็บ bluestacks.com เนี่ยนะครับจะมีขนาดเพียงแค่ 12.9 นะฮะ โอเคครับเริ่มเลยดับเบิลคลิกติดตั้ง ก็จะพบว่าหน้าตามันจะ แตกต่างจากการติดตั้งปกตินิดนึงนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นการติดตั้งเหมือนการติดตั้งโปรแกรมอื่นๆนะครับ หน้านี้ก็ accept แล้วก็ next ตั้งไว้ที่นี่เหมือนเดิม Store access ครับ notification store ครับ ในส่วนของขั้นตอนนี้เราก็ รอให้โปรแกรมมันติดตั้งนะครับ ก็จะใช้เวลาไม่นานเท่ากับการติดตั้งแบบที่จะต้อง รอให้มันดาวน์โหลดไฟล์มาเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่ติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้งาน BlueStacks ให้ดูอีกทีหนึ่งด้วยการติดตั้ง แอป LINE เป็นตัวอย่างนะครับเพื่อที่จะได้เห็นขั้นตอนว่า พอติดตั้งด้วย offline Installer เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่างๆมันก็จะ คล้ายๆกับการติดตั้งแบบปกติแล้วนะครับ โอเค ติดตั้งเสร็จก็กด finish ไปนะครับ แล้วก็เข้าสู่หน้าตาที่เราคุ้นเคยแล้วนะครับ กับขั้นตอนกำลังเริ่มเกมเนี่ยครับ ก็จะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ เปรียบเทียบกับวิธีเก่าแล้วก็จะเห็นว่าขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยใช้เวลาในการติดตั้งน้อยกว่า พอสมควรเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเซตตัว Android เพื่อที่จะทำการลองติดตั้งแอปพลิเคชัน LINE ดูนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็เช่นเดิมครับ นั่นก็คือ Google Account นะครับ ขั้นตอนที่2ก็ใส่ password อีกรอบครับ ตั้งไลน์ ยอมรับ ก็ติดตั้งไลน์เสร็จนะครับ เดี๋ยวลองเปิดใช้งานดู ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูแล้วก็ สามารถ ทำการติดตั้งแอปพลิเคชันได้ เหมือนกับการติดตั้งแบบปกตินะครับ LINE ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ